สวัสดีค่ะ FC วันนี้ มัวแต่ไปยุ่งงานขาวดำมั่ง ไปทำไส้กรอกไส้อั่วส่งเขามั่งเลย ไม่ได้มาดูของในเฮ้าส์เลยมาดูกันว่ามันจะรอดกี่ต้น ที่ชำมัน5 นาทีไว้ชำไว้250มันจะเหลือกี่ต้น ปีนี้เหลือสัก50ต้นก็บุญละมั้ง ดู อันนี้รอดไหมนี่ จะรอดไหมอันนี้มะละกอข้ามปี เคยทุกปีมันจะรอดนะแต่นี้ปีนี้มันเป็นยังไงตายหมดแล้วนี่ ดูมัน5 นาทีตายหลายต้นเลยค่ะ ดูสิคะ มันเป็นแบบนี้มันหนาวจัดค่ะปีนี้ หนาวกว่าเมื่อปีที่แล้ว อันนี้จะรอดไหม มีจิบๆออกมาต้นนี้นะ อันนี้ก็มีจิมๆออกมานะ มันน่าจะรอดนี่อันนี้เราคุม ข้างบนเป็นเฮ้าส์นะคะ ข้างบนเป็นเฮ้าส์พลาสติกนี่ เฮ้าส์พลาสติกแล้วเราก็คุมพลาสติกอย่างหนาข้างในอีกชั้นหนึ่งค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าปีนี้จะเหลืออะไร ให้ปลูกบ้าง เราก็ทำไปอันนี้ ไอ้นี่มันสวยนะ เจ๊ซื้อมาเป็นกระถางเจ๊ก็ลองมาแยกดูนี่สวยนะ ลองแยกดู สรุปสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ดูกัน แต่ที่แน่ๆตายไปเลย20ต้น นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่รอดอันนี้นะนี่มัน5 นาทีเป็นแบบนี้คงไม่รอด อ้าวนี่ อันนี้ก็ไปแล้วอีกต้นนะ เราก็ทำไว้แบบนี้ดีที่สุดก็แบบนี้มะละกอ ที่เพื่อนให้มาปีนี้คงไม่รอดแล้วล่ะ เคยทุกปีมันรอดนะปีนี้คงไม่รอดเมื่อปีที่แล้วรอดหมดนะกะ ปีนี้ดูสิคะมะละกอไปหมดละ ไปแล้วเราก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ปลูกได้ไม่ได้เราก็ ไม่รู้ว่ามันต้องเฮ้าใหญ่ค่ะนี่อันนี้ ดู คุมอันนี้ก็คุม2ชั้นดู เราต้องคุมไว้แบบนี้ค่ะ นี่ อันนี้ก็ไปหลายต้นแล้ว จะรอดหรือไม่รอดเราต้องคุมเอาไว้แบบนี้นะคะนี่ มันสำปะหลังจะไปหลายต้นพอปลูกหรือเปล่า ที่เหลือไว้พอปลูกหรือเปล่า นี่ใบชะพูเราก็เอามาชำไว้หมดแบบนี้ เนาะ เราไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้น ว่ามันจะพอหรือเปล่า อากาศมันเป็นแบบนี้หนาวมากปีนี้หนาวมาก-6 องศา บนเขาก็7ที่บ้านก็4ในบ้านที่มีแก๊สมีอะไร-4 -2ค่ะ ดูมะลิ เราก็ทำให้ดีที่สุดตะไคร้เอาไว้ทำพันธุ์ดูมะลิตรงนี้พอแอบตายมาแล้วนะ ธรรมดาผักแพรวที่อยู่ในเฮ้ามันจะรอดปีนี้ไม่รอดไปเลย นะ กล้วยด่างเจ๊ไม่เหลือแล้ว ตาย หนาวจัด ไม่เหลือแล้วกล้วยด่าง ตาย ตรงนี้มันมีรอยรั่วของพลาสติกนี่ เอาไว้ แต่ไปยุ่งอยู่แต่ทางโน้น ไปทางโน้นทางนี้ เอ ดู ตายมาละ คงไม่รอดละมั้งเหลือมะลิกะเพรารอดอยู่ ใบเตยนั่นตายแล้ว ไม่รอดละ ต้นนี้ไปจะตายแล้ว ดูโน่นดูนี่โอ้โหดูสิคะ ขนาดอยู่ในเฮ้าผักชีฝรั่งไปแล้วค่ะผักชีฝรั่งไปแล้ว ไม่เหลือแล้ว คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะใครถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจวันด้วยค่ะเจวันจะมา ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าที่เราชำไว้มันจะรอดขนาดไหนจะเยอะขนาดไหนกล้าที่จะปลูกปีนี้แหละค่ะประมาณเดือน 4นะคะ เหลืออีก2 เดือน 3 เดือนเราก็จะจำเป็นต้องลงปลูกแล้วมันจะเหลืออะไรบ้าง ขอบคุณมากค่ะ